Good morning อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ เด็กชายภูผานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะโจลี่ วิ่งมาแอบเหมือนเดิมนะคะ เธอแล้วเนี่ยเห็นคน เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ออกมาเล่นนะรอก่อน อืม สวัสดีค่ะ กวักทอง ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวออกมาเนอะ คนอื่นทานแล้วแล้วได้มาอยู่ข้างนอกหมดแล้ว ค่ะ โอเคเบลล่า โจลี่มาละ ปลาทูนะคะ ทัมมี่ค่ะ วันนี้ พี เอ็ม สิบสามนะคะ ขอโทษค่ะ ติ่มซำนะคะ I'm recording คุณ อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ ทุกตัวสบายดีนะคะ ขับถ่ายปกติค่ะ เทคสองนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังเช็คอินไม่ครบค่ะ ด้วยความที่ กวักทองเงียบมากนะคะ ป้าเกือบลืมหนูเลย อรุณสวัสดิ์จากกวักทองด้วยค่ะ